โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยการบริหารงานของนายพูนศักดิ์จุ้ยเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย และนายประวิทย์เกิงกิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบแปด คน ทางโรงเรียนขอนำเสนอผลการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อรับการนิเทศติดตามประเมินผล ดังนี้ มาตรฐานการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านการบริหารคุณภาพการจัดการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย บนพื้นฐานแนวคิดที่ว่าการเล่นของเด็กเป็นหัวใจสำคัญของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ภายใต้การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานของสมอง ผ่านสื่อที่เอื้อให้เด็กได้เรียนรู้ ผ่านการเล่นโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ครูผู้สอนมีความเข้าใจและยอมรับว่าสังคมและวัฒนธรรมที่รอบล้อมตัวเด็ก มีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ การพัฒนาศักยภาพ และพัฒนาการของเด็กแต่ละคน มีการเชื่อมโยงมาตรฐาน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจ ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับธรรมชาติ และการเรียนรู้ของปฐมวัย โดยประสานความร่วมมือ ระหว่างครอบครัว ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ครูผู้สอน ครูฝ่ายวิชาการ และผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็ก ผ่านกิจกรรม พี แอล ซี นอกจากนี้ยังมีการวัดผลและประเมินผลการใช้หลักสูตร ด้วยเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจน เพื่อนำไปใช้ปรับปรุง และพัฒนาเด็กให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไป มาตรฐานที่สอง ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย สนับสนุนให้ทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ชัดเจน มีการวางแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยแผนปฏิบัติการมีความสอดคล้องกับแผนการปฏิรูปการศึกษา ที่มุ่งเน้น พัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีความรู้ความเข้าใจ ในการจัดทำหลักสูตรปฐมวัย ซึ่งเป็นผลมาจากการบริหารจัดการ ให้ครูผู้สอน ผู้มีคุณวุฒิการศึกษาเอกปฐมวัย ได้เป็นผู้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ ระดับชั้นอนุบาลตรงตามวิชาเอก และช่วยส่งเสริมในด้านของการอบรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถ แก่ครูผู้สอน มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง จากผู้บริหารและฝ่ายวิชาการ มาตรฐานที่ สาม ด้านกระบวนการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย มีการดำเนินการที่มีคุณภาพ โดยเน้นการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ อย่างเป็นระบบ มีการประเมินคุณภาพภายใน อยู่ในระดับคุณภาพที่ดี คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจในคุณภาพการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ครูจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และสามารถจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล สามารถบริหารจัดการชั้นเรียนที่สร้างวินัยเชิงบวก นำนวัตกรรมการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่ มาบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ในด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และการใช้ชีวิตประจำวัน มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม สอดคล้องกับพัฒนาการของเด็ก มุ่งเน้นให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสามารถพัฒนาตนให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มาตรฐานที่ สี่ คุณภาพตามสมรรถนะของเด็กปฐมวัย มีการจัดกิจกรรมในลักษณะการบูรณาการผ่านการเล่น ลงมือกระทำจากประสบการณ์ตรงอย่างหลากหลาย ตามแผนการจัดประสบการณ์ในรูปแบบของ Project Approach และบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ซึ่งกระตุ้นให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา สอดคล้องกับการทำงานของสมอง ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการให้เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระ และเรียนรู้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้วยการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามตารางกิจกรรมประจำวันได้อย่างเหมาะสม มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านการบริหารคุณภาพการจัดการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย ได้พัฒนาหลักสูตร ฐานสมรรถนะการเรียนรู้แบบครบวงจร คือเริ่มตั้งแต่การศึกษา และวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน การร่างหลักสูตร การตรวจสอบคุณภาพของหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้ในสถานการณ์จริง รวมทั้งการประเมินผลหลักสูตร โดยมีความเชื่อมโยง ระหว่างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตามกรอบหลักสูตรฐานสมรรถนะการเรียนรู้ โรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดกาญจนบุรี ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ให้นักเรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมสำหรับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะ แสดงความคิดเห็น และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งนำแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์ เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำไปปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย มีการวัดและประเมินผลการใช้หลักสูตร โดยภาพรวมพบว่า องค์ประกอบของหลักสูตรสถานศึกษา มีความครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นไปตามกรอบหลักสูตรฐานสมรรถนะการเรียนรู้ โรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีอย่างถูกต้อง มีการกำหนดส่วนนำ โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา คำอธิบายรายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเกณฑ์การจบการศึกษาอย่างครบถ้วน ตลอดจนมีการกำหนดสมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการอ่าน การเขียน การคิด วิเคราะห์ ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มาตรฐานที่สอง ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ เพื่อให้บรรลุผล โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย มีการดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา และผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โดยใช้ข้อมูลฐานในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ อย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน พัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน สอดคล้องกับกรอบหลักสูตรฐานสมรรถนะการเรียนรู้ โรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งผู้บริหารได้นำระบบบริหารแบบ พี ดี ซี เอ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และหลักธรรมาภิบาล มาช่วยส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีความรู้ ความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมืออาชีพ โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย มีการจัดสภาพแวดล้อม ทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และสามารถจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โดยมีการกำหนดกรอบแนวคิด และทิศทางการพัฒนาการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้เด็กในเขตบริการทุกคนเข้าเรียนในสถานศึกษาใกล้บ้าน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพ เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ สร้างองค์ความรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ก้าวทันเทคโนโลยี ควบคุมกับคุณธรรม จริยธรรม และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข มาตรฐานที่สาม ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนผ่านกระบวนการคิด ปฏิบัติจริง เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ที่ลึกซึ้งและคงทน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรฐานสมรรถนะการเรียนรู้ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม อย่างหลากหลาย มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูทุกกลุ่มสาระ เป็นประจำทุกภาคเรียน มีการจัดชั่วโมง พี แอล ซี ในตารางสอนของครู เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยแบ่งกลุ่มตามระดับความรู้ความสามารถ เก่ง กลาง อ่อน ทำให้ครูผู้สอนสามารถออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมนักเรียนกลุ่มเก่ง กลุ่มกลาง และพัฒนานักเรียนกลุ่มอ่อน โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ครูทุกท่านยังมีงานวิจัยในชั้นเรียน และนำผลงานวิจัยในชั้นเรียนนี้ ไปพัฒนาการเรียนการสอน ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนของครู ครอบคลุมทุกทักษะกระบวนการเรียนรู้ และมีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่สี่ คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย มีกระบวนการพัฒนาเพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ให้สูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในส่วนของสมรรถนะพื้นฐาน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ มีผลการทดสอบระดับชาติ การสอบ เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าปีที่ผ่านมา เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย ได้เป็นตัวแทนของเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม เข้าร่วมการแข่งขัน ในงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น สิบแปด รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง สิบ รายการ เหรียญเงิน ห้า รายการ เหรียญทองแดง สอง รายการ และเข้าร่วม หนึ่ง รายการ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย ได้ดำเนินการเชื่อมโยงองค์ความรู้ และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ในด้านทักษะอาชีพ ด้านทักษะดนตรี กีฬา จากการเรียนรู้ โดยผ่านโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ เพื่อชีวิตแห่งอนาคต โดยให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนทักษะอาชีพที่ตนเองชอบและถนัด ผ่านการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบวิชาเลือก จากกิจกรรมที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านเกริงกระเวีย ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย รวมทั้งสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านเพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งมีสุขภาวะที่ดี ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม มีสติปัญญาที่ดี กระทำตนเป็นคนดี และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข